ย้อนกลับไปประมาณสัก 20 ปีก่อนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมยังเป็นคนที่ใจร้อนนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ผมยัง เป็นคนที่พูดจาอะไรก็ ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดี เวลามีเรื่องอะไรโกรธขึ้นมาเนี่ยมักจะพูดในทันที ตามใจตนเองไม่ได้ยับยั้งชั่งใจ ผมมานั่งพิจารณาดูว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนแปลงตนเองได้อย่างไร ก็เลยพบว่าเอ๊ะเราเริ่มจากคำพูดดีกว่า ก็เลยตั้งปณิธานกับตนเองว่าจะพูดจา เบียดเบียนผู้อื่นให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่ได้หมายความว่าทำได้ทุกครั้ง แต่ว่าหมายความว่าเรามีความตั้งใจ ที่จะไม่โกหก ตั้งใจที่จะไม่พูดจาทำลายจิตใจคนอื่น ผมพบว่าพอเราทำอย่างนี้ครับ เราได้มีเวลาที่คิดไตร่ตรองมากขึ้น ปกติเวลาฟังอะไรมาบางทีเราโมโหเราพูดทันที แต่พอเราตั้งปฏิญาณเช่นนี้กับตนเองเนี่ยนะครับว่าเราจะพูดจาเบียดเบียนผู้อื่น ให้มันน้อยที่สุดเนี่ยผมพบว่ามันมีความสงบนิ่งมากขึ้น และการนิ่งเงียบอันนี้มันทำให้เราได้เห็น การทำงานของความคิดของตนเอง พร้อมกันนี้ก็ได้เห็นกิเลสตนเองนะครับ เห็นว่ามันมีความอยากเอาชนะค้าคาน เห็นว่ามันมีความอยากที่จะ ประหัตประหารฝ่ายตรงข้ามนะครับด้วยโทสะด้วยคำพูดของเรา คือขอให้นึกถึงคนคนหนึ่งนะครับ ที่เวลาอยากพูดอะไรก็พูดแล้วอยู่ดีๆ เรามาตั้งเงื่อนไขกับตนเองเนี่ยมันต้องยอมรับว่ามันมีความทรมานเกิดขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้นะครับช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เป็นผลดีกับเรา แต่เมื่อมันผ่านระยะเวลามา พอสมควรนะครับ ผมก็ตระหนักได้ว่าตนเองมีความอดทน ที่มันเพิ่มขึ้น ความอดทนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากการที่เราอดทน ต่อความโมโหต่อความเกลี้ยกล่อมของตนเอง เมื่อทำแบบนี้ไปบ่อยๆ ผมพบว่าความเคยชินนะครับ เคยชินที่จะใช้คำพูดรุนแรงเนี่ยมันลดน้อยถอยลง แล้วผมก็ค้นพบว่าไอ้บางทีเนี่ยเวลาที่เราพูดจาไม่ดี พูดจารุนแรงออกไปเนี่ยนะครับ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจ แต่เราทำไปเพราะความเคยชิน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงความเคยชินเล็กๆน้อยๆนะครับ จากเล็กๆ เมื่อรวมตัวกันเนี่ยนะครับ มันเกิดเป็นผลอันยิ่งใหญ่ ผมพบว่าการควบคุมตนเองเนี่ยมันมีได้มากขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เมื่อเราใช้คำพูดมาพัฒนาชีวิตของเราเนี่ย เราค้นพบว่าความสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตเรามันดีมากขึ้น เพราะเราต้องไม่ลืมนะครับ สิ่งที่ทำให้มนุษย์รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจได้มากที่สุดเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่การทำร้ายด้วยร่างกาย แต่มันเป็นการทำร้ายทำลายด้วยคำพูด เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใช้คำพูดอย่างประหยัด ใช้คำพูดอย่างมีสติรู้จักยับยั้งชั่งใจเนี่ยครับ มันไม่ได้ส่งผลแค่ให้กลายเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือเท่านั้น แต่มันยังทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีมากขึ้นนะครับทำให้คุณได้คิดอะไรๆที่มันลึกซึ้งมากขึ้นทำให้คุณมีความอดทนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอฝากเอาไว้สำหรับบุคคลที่คิดจะปรับเปลี่ยนและปรับปรุงตนเอง บางครั้งเวลาที่เราพูดกันว่าปรับปรุงตนเองเนี่ยมันดูเป็นภาพใหญ่ แล้วมันก็ดูเป็นนามธรรมมากๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราเริ่มต้นได้ง่าย ๆ จากการใช้คำพูดของเรา พูดสิ่งที่มันเป็นความจริง พูดสิ่งที่มันไม่ทำลายจิตใจของผู้อื่น แม้ว่ามันเป็นเหตุผลนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยถ้ามันทำลายจิตใจผู้อื่น บางทีเราอาจจะเลือกคำพูดที่มันเข้าใจเหตุผลได้เหมือนกัน ไม่ต้องทำลายจิตใจกันแบบนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากไว้ว่า การที่เราใช้คำพูดนะครับ การที่เราดูแลคำพูดของตนเองให้ดีที่สุดเนี่ย บางทีมันเป็นอุบายง่าย ๆนะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็ยกระดับชีวิตในทุกๆด้านของตัวเราเอง